ดีตได้วันละ 100,000 กัป นะนั่งดูตลอดทั้ง100 ปีสังสารวัฏก็ยังมีให้ดูไม่จบ นะ ภิกษุรูปที่สองภิกษุรูปแรกตายไปรูปที่สองมานั่งดูใหม่นี่พุทธเจ้าเล่าเอง ภิกษุรูปที่สองมานั่งดูอีกวันละ 100,000 กัปดูไปตลอดทั้ง100 ปีก็ตายไปสองรูป ตัดอย่างนี้สี่รูปตายไปสี่รูปแล้วสังสารวัฏก็ยังมีให้ดูต่อไป หาเบื้องต้นเบื้องปลายไม่ได้ไม่มีที่สุด ญาณหยั่งรู้ของพระเจ้าไม่มีที่สุดสังสารวัฏก็หาที่สุดไม่ได้เหมือนกันหยุดดูพอนะ ออกจากสังสารวัฏดีกว่านะเดี๋ยวจะเป็น คนไข้รายหนึ่งที่ถูกลูกศรอาบยาพิษยิง หมอจะมาทำการผ่าตัด คนไข้รายนี้บอกว่าหมออย่าเพิ่งผ่าหมอบอกไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวตายหมอใครเป็นคนยิงน่า พ่อแม่ชื่ออะไร มันอยู่บ้านที่ไหน ลูกศรเนี่ยมันทำด้วยอะไรเหล็กหรือไม้หรืออะไรนะ พุทธเจ้าบอกไอ้นี้ตายแน่นอนนะไม่ทันได้คำตอบ นั้นถ้าโยมจะไปหาสิ่งที่มันหาคำตอบยากเกินประมาณ โยมจะตายก่อน นะ ดังนั้นเรื่องสำคัญที่สุดในชีวิตคือรู้อริยสัจสี่ออกจากสังสารวัฏนี้ให้ได้ออกจากป่านะให้ได้ไม่ต้อง